สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินทั้งสองพิมพ์ของ รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ สำหรับเนื้อเงินที่ผมจะ พามาชมวันนี้ก็มีเงินลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ ลงยาสีส้มนะครับ ลงยาสีส้มกับลงยาสีเขียว แล้วก็พิมพ์ เนื้อเงินพิมพ์นาคปกนะครับ พิมพ์นาคปก รุ่นรวยรุ่งเรือง นะครับ ก็สำหรับเนื้อเงินของรุ่นนี้นะฮะจะมีการ ลงยาการลงยาจะมีการคุ้ยพื้นนะครับ คุ้ยพื้นสำหรับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน ก็อย่างเนื้ออัลปาก้าก็ ลงยาไม่ได้มีคุ้ยพื้นอะไรนะฮะ แต่เนื้อเงินนี่น่าจะเป็น มีลงยาคุ้ยพื้นนะครับ ก็เนื้อเงินจะไม่ได้ตอกโค้ดนะครับสำหรับรายการลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ จะไม่ได้ตอกโค้ดงองูตอกโค้ดระบุเนื้ออะไรนะครับ แต่การสังเกตก็คือ จะมีการคุ้ยพื้นนะฮะ จะมีการคุ้ยพื้นนะครับ เหรียญด้านซ้ายมือนี่จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้าก็สีก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ สีก็ค่อนข้างแตกต่างกัน แต่อัลปาก้าจะมีการตอกโค้ดระบุเนื้อนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะฮะตอกออ่างนะครับออ่าง แต่เนื้อเงินลงยาสีประจำวันเกิดนี้จะ ไม่ได้ตอก โค้ดระบุเนื้ออะไรนะครับ ก็ เนื้อเงินสำหรับ พิมพ์เสมาพิมพ์ใหญ่นี่นะฮะ ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างสวยเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีลงยาค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะฮะ ดู จีวรสังคตินะครับ นี่ฮะ ลงยาคุ้ยพื้นนะครับ ก็ ดูชมด้านหลังหนุมานนะฮะ สำหรับเหรียญนี้เป็นโค้ดเบอร์20นะครับ20นะฮะ ดูฮะหนุมานค่อนข้างคมชัดนะครับหนุมาน8กรนะครับ ลักษณะห่วงนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดู เนื้อเงินลงยาสีเขียวกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ มีการคุ้ยพื้นเช่นกันนะครับ มีการคุ้ยพื้นเช่นกันนะครับ นี่ฮะเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับ สีประจำวันเกิดนะครับ นี่ฮะ จะไม่มีการ ตอกโค้ดระบุเนื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับเนื้อเงินรายการลงยาสีประจำวันเกิดสำหรับเหรียญนี้เลข5นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างมีความหมายกับผมนะครับเพราะว่าเลขโค้ดเนี่ยตรงกับเลข วันเกิดนะครับสีลงยาตรงกับสีประจำวันเกิด ซึ่งเป็นวันพุธสีเขียวนะครับ ก็เหรียญนี้ผมจะเก็บไว้ใช้เองครับ ค่อนข้างสวยนะฮะดูนะฮะ สังเกตตรงห่วงนะครับ ตรงห่วงสำหรับเนื้อเงินจะมี เส้นๆอยู่ในห่วงลักษณะนี้นะครับเส้นลายเสี้ยนนะฮะ สีส้มก็จะมีเหมือนกันนะฮะ สีส้มก็จะมีเหมือนกันนะครับ ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ฮะ สีส้มก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นเส้นเสี้ยนขีดของขวางนะครับ เส้นเสี้ยนขีดของขวางนะฮะนี่ครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับเนื้อเงินพิมพ์ ใหญ่นี่นะฮะ นี่นะฮะ ผมจะมีพาให้ดู2เหรียญนะครับก็เดี๋ยว จะไปดูเนื้อเงินสำหรับ ของพิมพ์นาคปกด้วยนะฮะ พิมพ์นาคปกนะครับ พิมพ์นาคปกก็ลงยาจะมีการคุยพื้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ลงยาจะมีการคุยพื้นเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะสำหรับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน พิมพ์นาคปก พิมพ์อื่นๆการลงยาอย่างอัปปาก้า นาคปกนะครับ ลงยาไม่มีคุยพื้นนะครับ ไม่มีคุยพื้นแต่สำหรับ เนื้อเงินจะมีคุยพื้นนะครับเนื้อปากก้าไม่มีนะฮะ ไม่มีนะครับก็ ผมค่อนข้างชอบนาคปกมากๆฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับดูนะฮะ พิมพ์นาคปกนะครับ ก็ในกลุ่มนะครับในกลุ่มเขาก็ นิยมที่จับคู่กันก็ประมาณนี้นะฮะ พิมพ์นาคปกลงยาสีเดียวกันนะครับนำมาจับคู่กันนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวกันนะฮะค่อนข้างลงตัวนะฮะ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะก็เดี๋ยว นี่ฮะ ในกลุ่ม เขานิยมจับคู่กันอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ทั้งสองนะครับ ก็ เขาก็นิยมจับคู่กันนะฮะ จับคู่กันนะครับ ค่อนข้าง ลงตัวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พาชมเนื้อเงิน รุ่นรวยรุ่งเรืองหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับจะมาพบกัน เหรียญรุ่นไหนของหลวงพ่อไหนก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ